โอ้ฉันหิวจังเลย ว้าวดูไอศครีมแสนอร่อยพวกนี้สิ ออมสาวๆรีบกินก่อนที่มันจะละลายนะ อะไรนะดูเหมือนว่าบริตนี่จะได้ส้อม และแอนได้ตะเกียบ และมีแค่แนนซี่ที่ได้ช้อน แปลกจัง นี่พนักงานเสิร์ฟเอิมเดี๋ยวก่อนนะ บางที่เนี่ยจะเป็น challenge จริงๆก็ได้นะ งั้นเราไปเริ่มกันดีไหม
Bingo!
หวังว่าสาวๆของเราพร้อมสำหรับแบบทดสอบแรกแล้วนะ บริตนี่ต้องกินด้วยส้อม ดีนะที่ตอนนี้เธอไม่ต้องกินซุปนะ ส่วนแนนซี่ได้ช้อน และมันยังใช้เป็นกระจกได้อีกด้วย ว้าว แล้วตัววารัสน่ารักนี่ก็คือแอน และเธอต้องกินด้วยตะเกียบ โอ้ฉันลองไม่ไหวแล้วที่จะรู้ว่าอะไรรออยู่ ว้าว โค้กงั้นเหรอ อืม มันดูไม่เหมือนโค้กเลย แต่ปัญหาคือจะดื่มโค้กยังไงด้วยส้อมล่ะ อืม มีไอเดียดีๆไหมบริตนี่ นี่ระวังด้วย เธอจะเทโค้กออกมาแบบนั้นเลยเหรอ ใช่ ดื่มโค้กด้วยส้อมไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ดูเหมือนว่านิ้วของบริตนี่จะติดแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าเธอต้องการความช่วยเหลือด้วยนะ ไม่ล่ะ แบบนั้นแหละ อ๋อมันไม่ออกอะใช่แล้ว นิ้วหลุดแล้วล่ะอ๋อดูเหมือนว่าจะมีโค้กอยู่บนนิ้วด้วย แต่นี่ไม่เป็นไปตามกฎของเรานะ เสียใจด้วยบริตนี่เธอต้องหาที่อื่นแล้วล่ะ ว้าว ใช่แล้ว ส้อมมันยัดเข้าไปในขวดไม่ได้แต่ถ้าเป็นอีกด้านล่ะ ต้องแบบนี้สิ โอ้ใช่เอาล่ะนะ หยดน้ำดับกระหาย นั่นนะวิธีนี้ต้องใช้เวลานานเลยล่ะ แต่ยังไงบริตนี่ก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วล่ะ นี่ระวังด้วยนะแอน การเปิดฝาโค้กด้วยตาไม่ใช่วิธีที่ปลอดภัยเลยนะอืมตอนนี้แอนเหมือนจะลองโค้กของเธอด้วยตะเกียบละ ใช่แล้วมันอร่อย แต่นี่ก็ไม่ใช่วิธีที่เร็วที่สุดเหมือนกัน แต่มันก็ได้ผลนะอ๋อสิ่งที่สำคัญก็คือต้องเล็งเป้าหมายให้ถูก ใช่มันได้ผล ตอนนี้ก็เทโค้กออกมาแบบนี้ โอ้อร่อยจัง นี่มันเหมือนการกินยาที่คุณย่าเคยป้อนให้ฉันกินเลย แต่แค่โค้กมันอร่อยกว่าเยอะ โอ้มันหมดแล้วงั้นเหรอ Yes! งั้นเหมือนว่าฉันจะทำภารกิจสำเร็จเป็นคนแรกสินะโทษทีนะสุดสาวแต่ฉันของฉันมันเจ๋งกว่าส้อมแล้วตะเกียบเยอะเลย ก็อย่างที่เห็นน่ะ โอ้มันเกือบจะสำเร็จแล้ว โอ้ไม่นะเสื้อใหม่ของฉัน หน้าฉัน โอ้ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยเกิดอะไรขึ้น โอ้เปียกไปหมดแล้วแล้วก็แพ้ด้วย ถามจริงห่วยสุดๆเลย การจินตนาการเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่แม้แต่ส้อมช้อนหรือตะเกียบธรรมดาก็สามารถเอามาทำอะไรเจ๋งๆได้ล่ะ โหตีกลองเจ๋งมากเลยแอน แต่ดูเหมือนว่าเราถูกขัดจังหวะแล้วล่ะ งั้นก็มาเปิดฝาพร้อมกันเลย ว้าวบะหมี่แสนอร่อย และกลิ่นหอมๆนั่นด้วย โอ้สาวๆเริ่มน้ำลายไหลกันแล้วล่ะ ว่าบริตนี่สามารถตักบะหมี่ขึ้นมาจากกล่องได้เลย ได้ง่ายๆเลย บะหมี่ออกมาเป็นกล่องก็มันเลอะเลย ว้ารสชาติมันเป็นยังไงล่ะ ว้าว ใช่เลย ไม่มีอะไรมาขัดขวางระหว่างคนหิวกับบะหมี่แสนอร่อยได้แล้วบริตนี่จัดการทั้งหมดได้อย่างรวดเร็ว แต่ระวังด้วยนะบะหมี่นี้มันค่อนข้างเผ็ดเลยล่ะ
Okay.
ฮะ ด้วยตะเกียบนี้ฉันสามารถจัดการบะหมี่ได้สบาย อืม น่ากินจังเลย อืม อร่อย โอ๊ยเผ็ด แบบนี้แหละที่ฉันชอบเลย อีก กินอีก เออดูเหมือนว่าจะหมดแล้วงั้นก็ตาเธอล่ะแนนซี่ อ๋องั้นก็มาลองกัน เราจะตักขึ้นมา เอาขึ้นมา เอาล่ะ ไม่ได้อะ อะไรเนี่ย ถามจริง ใช่แล้ว ครั้งนี้โชคไม่ใช่ของฉัน โอ้ไม่ เบอร์เกอร์ ใครไม่ชอบเบอร์เกอร์บ้างล่ะ แน่นอนทุกคนชอบมัน แต่ถ้าต้องกินเบอร์เกอร์ด้วยช้อนล่ะ งั้นก็มาดูกันว่าแนนซี่จัดการยังไง ว้าวดูเหมือนแนนซี่ตัดเบอร์เกอร์ด้วยช้อนเลย เหมือนมีดเลย คำแรกบินเข้าปากแล้ว อร่อย เก่งมากแนนซี่
Uh-huh.
งั้นก็มาลองกัน มาเริ่มกันที่ขนมปัง เยี่ยม จากนั้นก็ผักกาด มะเขือเทศ อืม อร่อยจังเลย และสุดท้ายส่วนที่อร่อยที่สุด โอ้ใช่ ดีจังเลยบริตนี่ก็ทำสำเร็จเหมือนกันงั้นก็ถึงตาแอนแล้ว ใช่ตะเกียบกับเบอร์เกอร์ไม่ใช่คู่ที่ลงตัวเท่าไหร่อะ ในขณะที่สาวๆกำลังกินเบอร์เกอร์อย่างเพลิดเพลิน แอนก็พยายามอย่างเต็มที่กับของตัวเอง เอาไม่นะดูเหมือนว่าเบอร์เกอร์จะ ตกแล้วอะกระจายเต็มโต๊ะเลย แต่บางทีเนี่ยจะง่ายขึ้นสำหรับแอนก็ได้นะ โอ้บางครั้งความล้มเหลวก็นำมาซึ่งอะไรดีๆให้เราล่ะ แอนได้กินเนื้อแล้วล่ะ โอ้เนื้อฉ่ำจังเลย แล้วก็แอนได้กินเบอร์เกอร์ของเธอแล้ว แต่ดูเหมือนว่าบริตนี่เป็นคนนำไปก่อนในการแข่งขันนี้ ใช่แล้ว เยี่ยมเลย อะไรกันแค่จานเดียวเองเหรอ แปลกจัง แล้วอะไรข้างในล่ะ ว้าว มันคือน้ำพุช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเยอะมากเลย งั้นใครเริ่มก่อนล่ะ บริตนี่เอาส้อมของตัวเองจุ่มไปในช็อกโกแลตแล้ว แบบนี้น่าได้ช็อกโกแลตไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยล่ะ ใช่ มันคุ้มค่าที่จะพยายามเพื่อได้ลิ้มรสชาติแสนอร่อยแบบนี้
Okay.
ตอนนี้ก็ถึงตาแอนแล้วตึกตะเกียบของเธอ อืม อร่อยเวอร์ แนนซี่ บางทีเธออาจจะโชคดีที่สุดก็ได้นะ ดูสิว่าช้อนของเธอตักช็อกโกแลตออกมาได้เยอะขนาดไหน โอ้ใช่ อืม เดี๋ยวก่อนนะสาวๆ ฉันมีความคิดดีๆแล้วล่ะ แบบนี้ดิ อร่อย ค่อยๆ อืม เยี่ยมจริงๆ สิ่งประดิษฐ์ของฉันมันได้ผล โทษทีนะสาวๆ แต่น้ำพุต้องปิดทำงานแล้ว มันอร่อยมากเลย ว้าว ดูเหมือนตอนนี้บริตนี่กับแนนซี่กำลังสูสีกันล่ะ แล้วใครจะชนะนะ เอาล่ะสาวๆ เตรียมตัวกันให้พร้อม และจานใหม่ก็มาแล้ว และครั้งนี้สาวๆจะได้อะไรนะ ว้าว มันคือถ้วยที่เต็มไปด้วยลูกกวาดสกิทเทิล ดูเหมือนว่าแนนซี่พร้อมที่เริ่มตักลูกกวาดด้วยช้อนแล้วล่ะ โอ้หวานอร่อยจังเลย แต่ในปากมีกี่รสชาติกันนะ แนนซี่กินสกิทเทิลเหมือนซีเรียลอาหารเช้าเลย ฉันว่าคงไม่มีใครปฏิเสธอาหารเช้าแบบนี้แน่นอน อันสุดท้ายแล้ว ตุ้ม เก่งมากเลยแนนซี่ ใช่แล้วกินสกิทเทิลด้วยช้อนเป็นทางเลือกที่ไม่เลวเลยใช่ไหมะ ตอนนี้ก็มาดูกันว่าบริตนี่จะจัดการด้วยส้อมของเธอได้ยังไง ใช่เธอตักลูกกวาดสกิทเทิลขึ้นมาด้วยส้อมเยอะๆไม่ได้นะ ไม่เหมือนช้อนนะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะ แบบนี้แหละ เก่งมาก ส้อมต่อส้อม เยี่ยม บริตนี่จัดการแบบทดสอบของเธอได้เหมือนกัน งั้นก็เหลือแค่ แอนแล้วล่ะ อืม ยังไงดีนะ อันนี้ก็ไม่อะอันนี้ล่ะ ไม่อะ เออ ได้ผล มาหาฉันมา มาโอ้โอ้ เอาไม่นะ บริตนี่เธอโอเคไหม ฮะใครจะรู้ล่ะว่าสกิทเทิลก็อันตรายได้เหมือนกัน เสียใจด้วยนะแอน แต่ครั้งนี้เธอไม่มีโชคเลย อีกแล้ว เอาล่ะ หนึ่ง สอง สาม ว้าว ข้าวโพด บริตนี่เสียบส้อมของเธอลงไปในข้าวโพดทันทีเลย ถึงเวลาลองแล้ว ใช่ มันอร่อยมาก แต่ถ้าได้ลองของอร่อยๆแบบนี้ครั้งหนึ่งก็ยากที่จะหยุดได้ล่ะ ใช่ สาวๆที่เหลือทำได้แต่อิจฉา การกินข้าวโพดด้วยส้อมมันออกมาสะดวกมากเลย เก่งมาก ตอนนี้ก็ตาแอนแล้ว อืม บางทีถ้าลองแบบนี้ล่ะ เออไม่อะ มันยากเกินไป เดี๋ยวก่อนนะ แล้วถ้า โอ้ใช่ เป็นไอเดียที่ดีมากเลย มันสะดวกมากจะกินข้าวโพดแบบนี้ กินเหมือนบาร์บีคิวเลย แล้วก็มือของเธอก็ไม่เลอะด้วย เยี่ยมมาก ทำได้ดีแอน นั่นเป็น life hack ที่ดีมากเลย เอาจริง กินข้าวโพดด้วยช้อนงั้นเหรอ บางทีถ้าลองตักแบบนี้ล่ะ หรือแบบนี้ อ๋อ มันไม่ได้ผลน่ะ โอ้ โทษทีนะบริตนี่ ข้าวโพดนี่มันควบคุมไม่ได้เลย โอ้ย ทุกอย่างพร้อมแล้ว มาดูกันเลย ว้าว ดูสิมันฝรั่งทอดกรอบเยอะขนาดไหน แล้วเธอชอบไหม แล้วรสชาติแบบไหนคือรสโปรดของเธอ บอกพวกเราได้คอมเมนต์นะ โอ้ดูเหมือนว่ากินมันฝรั่งด้วยส้อมจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีอะ อืมแต่เธอสามารถตักมันขึ้นมาทีละอันได้นะ
Okay.
อืม กรอบสุดๆ เยี่ยม วิธีนี้อาจจะกินไม่ได้เยอะ แต่บางครั้งเธอก็ต้องพอใจกับมันนะ
Let's go.
ว้าว ดูเหมือนว่าแอนจัดการเสียบมันฝรั่งทอดกรอบในตะเกียบได้แล้วล่ะ ใช่ อร่อยสุดๆเลย ดูสิว่าตึกมันฝรั่งของเธอมันหายไปอย่างรวดเร็วขนาดไหน เก่งมากเลยแอน เอาตอนนี้ก็ตาแนนซี่แล้ว โอ้ ตึกของแนนซี่เพิ่งล้มลงไปบนโต๊ะล่ะ อ๋อบางทีแบบนี้อาจจะ work ก็ได้นะ แล้วเข้าขึ้นมาแล้วช้อนกับฉันสิ โอ้ยมันฝรั่งโง่ งั้นก็มานับคะแนนกันดีกว่า เย้ยินดีด้วยนะบริตนี่เธอคือผู้ชนะล่ะ ส่วนเหรียญเงินก็เป็นของแนนซี่
Yeah.
และแอนได้ที่สามล่ะ สาวๆ พวกเธอทำได้ดีมาก แล้วเรามีอะไรตรงนี้ล่ะ น่ากินจังเลย พวกเราพร้อมแล้ว ดูนะ ย่ากำลังจะกดปุ่มนี้ ดูสิ แล้วของเล่นสุดน่ารักก็ออกมา ย่ามีโยดาตัวจิ๋ว ทักทายพวกเขาหน่อยทุกคน และนี่คือรางวัลของพวกเธอนะ พวกเธอต้องทำตามเวลาและเวลาก็เดินแล้ว
Let's go!
Okay.
ได้เลย ฉันพร้อมแล้ว งั้นก็ เริ่มด้วยสีดำ แล้วจะวาดมันลงไป เป็นหู ตา วาดด้วยมือแล้วก็ตัวด้วย โอ้โห สวยจุง จากนั้นฉันก็ต้องใส่สีเขียว มาระบายที่ตัว แล้วก็สีขาวด้วยล่ะ แล้วก็สีชมพูนิดหน่อย นี่แหละมันคืองานศิลปะชัดๆเลย กับด้านด้วย ย่าขาหมุนหน่อย โอ้โทษที แบบนี้ดูดีขึ้นไหม เห็นแล้ว ตอนนี้ฉันกำลังจะวาดนะ ยังไงล่ะเนี่ย แบบนี้มั้ง แล้วก็ใส่สีเขียว และฉันก็มีโยดาสุดน่ารักระบายตาเป็นสีดำด้วยแล้วก็กลับด้าน หมดเวลาแสดงผลงานของพวกเธอได้ และนี่คือโยดาของหนูสวยไหมโอ้ไม่ละมันคืออะไรนะและของเธอล่ะนี่ผลงานของหนูพยายามมากเลยนะ ว้าวเธอคือผู้ชนะละ ยินดีด้วย ว้าวดีใจจังเลยฉันชนะตอนนี้ก็มาดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้างด้วยรีโมทนี้ตอนนี้ฉันก็กดปุ่มเขาจะหันไปหาเธอและทักทายเธอเออเขานึกว่าเธอเป็นนักโทษนะฮ่าฮ่าตลกจังเลย ทำไมตะหลิวมันนุ่มจังเลยนะ โอ้นั่นคืออะไรนะ เอาล่ะย่าจะเอามันกลับมาเข้าที่และนี่คือรางวัลของพวกเธอนะ นางฟ้าบินได้ ฉันอยากได้ แล้วก็เวลาเดินแล้วจ้ะ งั้นฉันเริ่มแล้วนะ ฉันจะใช้สีดำก่อน จะทำออกมาให้สวยที่สุดเลยสีขาวทำกระโปรงแล้วก็ชุดสีฟ้ารองเท้าสีชมพูนิดหน่อย และแน่นอนผมสีชมพูด้วย หน้าสีขาวและก็มือเล็กๆน่ารักและจะไม่ลืมทำปีกให้มันด้วยนะ ที่เหลือก็แค่กลับด้าน ฉันทำออกมาได้สวยมากเลย เธอทำถึงไหนแล้วอย่าแอบดูนะ ฉันจะว่ายังไงดีนะ อ๋อฉันนึกไอเดียดีๆออกได้แล้ว ฉันตัดเส้นด้วยตาและก็หน้าด้วยสีดำ วาดขนตาลงไปด้วย ปากแล้วก็จมูกและระบายตาสีฟ้าหน้าขาวๆจากนั้นก็กลับด้าน สวยจังเลยหมดเวลาแล้วมาดูผลงานของพวกเธอกันหมดแล้วเหรอ นางฟ้าของหนูพร้อมแล้วค่ะน่ารักมากเลยใช่ไหมหนูชนะหรือยัง น่าจะไม่นะแล้วเธอล่ะ และนี่คือแพนเค้กของหนูหน้าตาสวยเลยเหมือนนางฟ้าเลยใช่ไหมไม่เหมือนไม่เหมือนเลยไม่สวย อ๋อไม่รู้สิมันก็เหมือนมากเลยนะคุณย่า ฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะดูสิว่ามันสวยขนาดไหนอะ คุณย่าดูหน่อยสิคะ เออก็ได้เอาไปสิครั้งนี้พวกเธอได้รางวัลด้วยกันนะ เป็นนางฟ้าบินที่เจ๋งจริงๆเลยมาเล่นกันเถอะ ทั้งสวยและก็สนุก
Okay.
สาวๆดูลูกเป็ดน่ารักน่ารักตัวนี้สิ และมันคือรางวัลในรอบนี้ล่ะ น่ารักจัง อยู่ตรงนี้ก่อนนะและเวลาก็เริ่มได้แล้วล่ะ ว้าวฉันอยากเล่นกับมันฉันจะเริ่มแล้วนะ ตัดขอบด้วยสีดำ แล้วก็สีฟ้านิดหน่อยอย่าลืมสีเหลืองด้วยนะ ดูสิเป็ดของฉันมันสวยมากเลยกลับด้านเยี่ยมจริงๆโอ๊ยเธอทำฉันตกใจมันเลยอย่ามาแอบดูสิ ส่วนฉันจะใช้สีดำกับสีแดง วาดเป็นวงกลม และก็แน่นอนเป็ดต้องเป็นสีเหลืองด้วยนะ แล้วก็กลับด้าน ดูสิสวยงามมากเลย โอ๊ยหมดเวลาแล้วสาวๆ มาดูผลงานของพวกเธอกันได้เลยค่ะมาดูเป็ดน่ารักน่ารักของหนูสิของหนูน่ารักกว่า
Let's go! What?
เดี๋ยวมาดูกัน โอ้ไม่ของเธอยังไม่น่ารักเท่าไหร่นะ
Awesome!
อันนี้ส่วนของเธอมันน่ารักมากเลยยินดีด้วยนะเธอได้รางวัลไปละ ทำไมมันถึงน่ารักขนาดนี้ น่ารักจังเลย เอามันมาใส่ถ้วยในน้ำสิ ปล่อยมันไว้ที่นี่เลย หนูน่ารักจังเลย ฉันอยากกอดมันจัง เป็นเป็ดที่สวยมากเลยล่ะ ฉันอยากเล่นกับมันตลอดไปเลยล่ะ ดูสิ ค้อนกระดาษกรรไกรฉันชนะ
What?
โอ้โห ดูนั่นสิ ไง โอ้นี่ย่าเอง ย่าแค่หยอกพวกเธอเล่นนะ สวัสดี ปิกาจูน่ารักจังเลย เขาต้องเป็นของฉัน อันนั้นเดี๋ยวเราก็ได้รู้กันนะ ฉันจะใช้สีดำ แต่ก่อนอื่นต้องวัดความสูง ตา ฉันวาดหูเสร็จแล้ว ตัว แขนและก็ขาด้วย ส่วนฉันจะวาดเส้นด้วยสีดำเหมือนกัน ระบายด้วยสีเหลือง แล้วก็สีแดงตรงปากด้วย นี่แหละที่เราต้องการ แล้วก็สีเหลืองอีก ฉันรู้สึกเลยมันต้องมาสวยแน่นอน มาเปลี่ยนกันเถอะ เอาสิ พอฉันระบายสีเหลืองเสร็จแล้ว ฉันจะกลับด้านมัน นี่แหละพิกาจูของฉัน เพิ่มแก้มแดงๆลงไปด้วย และนี่คือพิกาจูของฉันล่ะ เราโชว์ได้หรือยังคะ
What?
โอ้ย คุณย่า หลับอยู่เหรอ โอ้ยนี่ฉันหลับไปเหรอเนี่ย เวลาผ่านไปเท่าไหร่แล้วนะ พวกเธอทำอะไรออกมาล่ะ พิกาจูของหนูสิ สวยมากเลย ใช่แล้วน่ารักมากเลยล่ะของเธอล่ะ โอ้นี่ไงพิกาจูของหนู
Sorry.
ไม่ล่ะบริตนี่ เธอชนะเอารางวัลไปเลย โอ้ว้าวพิกาจูน่ารักจังเลย ไม่ ฉันไม่แบ่งให้เธอเล่นหรอกนะ ดูหูน่ารักน่ารักนี้สิ จมูกจมูก รางวัลสุดยิ่งใหญ่จาก Angry Bird
Yummy.
นี่จะเป็นรางวัลของพวกเธอนะ แต่ยังไม่หมด มันตัดได้ด้วย เพราะมันคือเค้ก เค้ก Angry Bird สายรุ้งล่ะ เวลาเดินแล้วล่ะ โอเค เราพร้อมแล้ว ฉันจะทำให้เร็วกว่านี้ ไม่ ฉันตั้งหาก งั้นก็มาดูกันว่าใครจะได้เค้กไป ฉันต้องชนะ งั้นมาเริ่มวาดเส้นกันเถอะ วาดตา และฉันจะระบายสีด้วยสีแดง เราต้องใช้สีแดงมากกว่านี้อีกเพื่อความสวยงาม ของฉันสวยกว่าของเธอเอง ไม่ล่ะเดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน ฉันทำนกสวยๆออกมา โอ้โห ดูสิ มันเหมือนมากเลย ตัดขอบสีดำตรงตา แล้วก็ระบายสีแดงแล้วก็สีขาวลงไปด้วย สีเหลืองนิดหน่อย แล้วก็กลับด้านไล่แล้ว ฉันจะทำตาให้เรียบร้อย กลับด้าน และนกแสนสวยของฉันก็พร้อมแล้วล่ะ หยุดหมดเวลาแล้วล่ะ หนูชนะใช่ไหมหนูมีนกแสนสวยอยู่ ฉันตั้งหากดูผลงานศิลปะของฉันก่อนสิ โอ๊ยอะไรกันเนี่ย นี่มันสวยมากเลย เธอคือผู้ชนะที่ได้เค้กไปแล้วกัน
Awesome!
โอ้เยี่ยมเลยมันสวยมาก แล้วก็น่ากินจังเลย โอ้เป็นนกที่อร่อยสุดๆเลยล่ะ ฉันว่าฉันจะลองด้วยล่ะนะ อืมนี่เธอ โอ้นี่มันอร่อยสุดๆเลยโทษทีนะ อร่อยเกินบรรยายเลย ใช่แล้วมันอร่อย แต่ฉันจะกินเค้กนี่คนเดียวล่ะ สำหรับฉันแค่นี้ก็พอแล้วล่ะ น่าสนใจจังว่าสีไหนจะอร่อยที่สุด มาลองดูกัน นี่ งั้นก็เอาสีฟ้าไปที่หน้าผากของเธอละกัน ยังหรอกต้องมีสีแดงมากกว่านี้ สาวๆหยุดนะ ย่ามีรางวัลชิ้นใหญ่ในรอบนี้ ไดโนเสาร์ยังไงล่ะ โอ้ดูนั่นสิ เวลาเดินแล้วเริ่มได้ ได้เลย งั้นก็พร้อมแล้วยังสำหรับการต่อสู้ เอาล่ะ ฉันจะวาดเส้นด้วยสีดำเหมือนเคย ฉันว่ามันต้องตื่นเต้นกว่านี้ ตาแล้วก็ปากด้วย ตอนนี้ก็ระบายสีเบจสีชมพูแล้วก็สีฟ้า เป็นไดโนเสาร์ที่น่ารักจังเลย ฉันอยากกินมันแล้วเนี่ย โอ้ระวังจมูกนะ นี่เธอ ให้ตายเถอะ นี่อย่านะอย่าแตะฉัน ย่าดูอยู่นะเวลาจะหมดแล้วล่ะ โอเค ต้องรีบทำให้เสร็จแล้วล่ะ ฉันจะระบายสีชมพูแล้วก็สีฟ้าลงไปด้วย ระบายตรงช่องว่างๆนี่แหละ ระบายให้เต็ม จากนั้นก็กลับด้าน ไดโนเสาร์สุดน่ารัก นี่มันประหลาดดีแต่ก็น่ารักดีนะ หมดเวลาแล้ว มานับหนึ่งถึงสามกัน เริ่มเลย หนึ่งสองสาม ส่วนน่ารักของฉัน โอ้ไม่ไม่นี่มันแย่มาก และของเธอล่ะ นี่คือไดโนเสาร์ของหนู โอ้น่ารักจังเลย ไดโนเสาร์ก็อมยิ้มเป็นของเธอละเอาไปเลย ฉันมีความสุขจังเลยเย้ฉันจะกินมันให้หมดเลย จะกินอมยิ้มสามอันพร้อมกันเลยล่ะ เอากระดาษห่อออกกันละกัน อืม อร่อยจัง เป็นอมยิ้มที่อร่อยมากเลย ถ้าอยากได้บ้างไหม เอาไปสิ อร่อยจังเลย แล้วได้รางวัลเจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะ พวกเธอชอบ challenge ของ PaRaRa ไหมงั้น subscribe ได้ไม่พลาด challenge สนุกๆแบบนี้อีก แล้วเจอกันใหม่นะ บาย